สวัสดียามเที่ยง ใกล้ๆบ่ายแล้วนะครับ วันนี้วันจันทร์ 24 กรกฎาคม 2566 ตลาดปิดพักเที่ยงก็มีแฟนคลับ ขอให้ช่วยส่องหุ้น TKT ช่วงนี้ว่างพอดี พอมีเวลามาส่องหุ้นให้ หุ้น TKT นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูลเมื่อวันศุกร์ เป็นกราฟใน Time Frame Quarter ทรงกราฟเป็นรูป W หาง W ตกลงมา 3 quarter ปิดด้วยแท่งแดงทั้ง 3 แท่งนะครับ ฐานของรอบหุ้นในรอบนี้อยู่ที่1บาท99 สตางค์ ฐานเตี้ยสุดอยู่ที่ 56 สตางค์ high สูงสุดอยู่ที่5บาท 5 สตางค์ เดี๋ยวไปดูข้อมูลบริษัทกันก่อนครับ เปิดเข้าไปที่เว็บหุ้น TKT หน้าเว็บ tkrungthai.com ตัวหนังสือค่อนข้างเล็ก เพ่งสายตาไม่ไหว ไปดูข้อมูลที่เว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ดีกว่า บริษัททีกรุงไทยอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจ ผลิตชิ้นส่วนพลาสติก และธุรกิจเกี่ยวกับแม่พิมพ์ เพื่อการผลิตชิ้นส่วนพลาสติก ที่ตั้งบริษัทอยู่แขวงทุ่งวัดดอน เขตสาทรกรุงเทพมหานคร ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ 10 รายแรกนะครับ ก็เป็นต่างชาติ Number 1 Carry Automotive Investment Limited ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มทุนของฮ่องกง เข้ามาถือหุ้น 32.21% แล้วก็ลำดับที่ 3 ก็ยังเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ Carry Automotive Investment Limited มาถือหุ้นแยกไปอีกก้อนหนึ่ง 6.78% ส่วนคนที่ 2 นางยุพาเตชะไกรศรีถือหุ้น 6.84% ก็เป็นกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ก่อนหน้าที่ Carry Automotive จะเข้ามาทำ tender ลำดับที่ 4 ก็ถือหุ้น 6.7% นายสุเมธเตชะไกรศรี ลำดับที่ 5 มิสเตอร์คำขวัญคูณ ถือหุ้น 3.63% ลำดับถัดลงไปก็เป็นบุคคล มีลำดับที่ 9 ไทย NVDR ถือหุ้น 1.92% ลำดับสุดท้ายก็ยังเป็นตระกูลเตชะไกรศรีนะครับ ถือหุ้น 1.85% ข้อมูลของบริษัทหุ้น TKT มีค่า PE 63.76 โอ้โห ค่า PE สูงปลื้ดเลย PBV 1.20 ปันผล 0% ROA 2.93% ROE 2.23% DE ratio 0.96 EPS 0.01 ค่าเบต้า 2.18 ข้อมูลของบริษัทดูแล้วค่อนข้างน่าหวาดเสียว ค่า PE สูง ส่วนราคาหุ้นแพงกว่ามูลค่าตามบัญชีไปก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เท่าเศษๆ ไม่มีปันผลครับ ส่วน ROA กับ ROE เปอร์เซ็นต์ตัวเลขข้อมูลของทั้งสองค่าอยู่ต่ำกว่า 5% ไม่ถึง 3% ด้วยซ้ำ ก็เป็นข้อมูลที่อยู่ในเกณฑ์ต่ำ ส่วน DE ratio 0.96 อันนี้ก็ดีอยู่นะครับ เพราะว่าบริษัทมีหนี้ไม่มาก EPS 0.01 ก็ค่อนข้างต่ำ ส่วนความผันผวนของราคาหุ้นเมื่อเปรียบเทียบกับเซ็ตก็สูงนะครับ 2.18 เนี่ยโดยรวมข้อมูลของบริษัทก็ดูยังไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ หมวดหมู่นะครับ หุ้น TKT ถูกจัดอยู่ในกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมยานยนต์ ผลประกอบการครับ ปี 62 ซึ่งเป็นปีโควิด บริษัทขาดทุน 36 ล้าน แต่ว่าสามารถพลิกกลับมาทำกำไรได้ 12 ล้าน เมื่อเปรียบเทียบกับปี 61 ปี 62 ก็บริษัทพลิกมามีกำไร แต่ปี 63 ก็จากกำไรก็กลายมาเป็นขาดทุนนะครับ ปี 64 ก็พลิกกลับมามีกำไรอีก ปี 65 กำไรก็ดีขึ้นครับ จาก 13 ล้าน เพิ่มขึ้นมาเป็น 17 ล้าน เพิ่มขึ้นมา 29.59% ส่วนปี 66 ไตรมาสที่ 1 เทียบกับไตรมาสที่ 1 ของปี 65 กำไรลดลงจาก 7 ล้านเหลือ 2 ล้าน ลดลงไป 69.58% ผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้วกับไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ ก็ดูยังไม่ค่อยดีครับ ราคาหุ้นผันผวนนะครับ ดูที่ค่าเบต้า 2.18 ผันผวนเป็น 2 เท่าเศษๆเมื่อเทียบกับเซ็ตและที่น่าตกใจไปตรวจสอบข้อมูลย้อนหลัง 5 ปี ไม่เคยปันผลเลย ราคาหุ้นปัจจุบันแพงกว่ามูลค่าจริง 1.20 เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่1บาท85 สตางค์ ปัจจุบันราคาหุ้นอยู่ที่2บาท20 เป็นข้อมูลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทรงกราฟ W shape เนี่ยก็ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหางตัว W มันหางมันตกลงมา ก็มารอลุ้นว่าจะหลุด low ที่ 1.99 หรือเปล่า ในอดีตเคยไปส่องหุ้น TKT มาตั้งแต่ 23 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ช่วงนั้นดูหุ้นแล้วก็มาดูกราฟ ก็น่าตกใจพอสมควร กราฟใน Time Frame Week ราคาหุ้นทำทรงสวยมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2563 ทำเป็นทรงก้นถ้วยนะครับ พอถึงเดือนมิถุนายน กรกฎาคมและก็สิงหา 3 เดือนนี้เป็นช่วงที่ราคาหุ้นเบรกขึ้นไปอยู่ในโซน 2 บาทได้ แต่ก็ยืนอยู่ได้ไม่กี่เดือนตกลงมาอยู่ในโซน1บาท76 สตางค์ตีเส้น horizontal line ไว้เป็นแนวว่าราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ1บาท76 สตางค์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนผ่านขึ้นมาปีใหม่ 2565 แล้วก็ยาวมาจนถึงเดือนพฤษภาคม 2565 สะบัดขึ้นไปยืนได้ที่2บาท50 แล้วก็ถอยกลับลงมาที่1บาท76 เหมือนเดิม แล้วก็สะบัดขึ้นไปอีก 1 ครั้ง เมื่อตอนต้นเดือนตุลาคม แล้วก็มีเจ้าภาพพาลากขึ้นไป สูงขึ้นไปเกือบถึง 4 บาท แล้วก็ร่วงตกลงมาที่เดิมครับ1บาท76 ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ส่วนแท่งเทียนสุดท้ายในขณะนั้นก็คือเมื่อ 23 พฤศจิกายน หุ้นดีดขึ้นไปทำซีลิ่งครับ ไปปิดอยู่ที่2บาท36 ไปค้นดูข่าวเก่าๆ ก็ไปเจอข่าวหุ้น หนังสือพิมพ์รายวัน พาดหัว TKT Ceiling Kari Automotive จ่อปิดเทนเดอร์ ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งเรียกความเชื่อมั่นนักลงทุน หัวข้อข่าวย่อยก็บอกว่า TKT Ceiling Kari Automotive จ่อปิดเทนเดอร์ 25 พฤศจิกายนนี้ ดันสัดส่วนผู้ถือหุ้นใหญ่เบอร์หนึ่งเรียกความเชื่อมั่นนักลงทุน ด้านกลุ่มเตชะไกรศรียันกอดหุ้นแน่น อันนี้กราฟที่โชว์ในข่าวนะครับ ก็เป็นกราฟเดียวกันกับที่ดูในคลิปนี้ ข่าวก็ยังมีข้อความคาดว่านักลงทุนเข้ามาเก็งกำไร ประเด็นเดิมคือ Carry Automotive Investment Company Limited ในวงเล็บ KAI เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่รายใหม่ และจะทำคำเสนอซื้อหุ้น TKT ระยะเวลารับซื้อทั้งหมดเป็นเวลา 25 วันตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ในราคาหุ้นละ 1 บาท 99 สตางค์ล่าสุดมีผู้แสดงความจำนง เจตนาจะขายหุ้นเมื่อสิ้นสุดวันที่ 21 พฤศจิกายน จำนวน 136.78 ล้านหุ้น หรือคิดเป็นสัดส่วน 38.99% ด้านคณะผู้ถือหุ้นเดิม 30 รายนำโดยกลุ่มเตชะไกรศรีแสดงเจตนารมณ์ที่จะไม่ขายหุ้นให้กับผู้ทำเทนเดอร์ โดยมีจำนวนการถือหุ้นรวมกัน 141.87 ล้านหุ้น หรือคิดเป็น 40.45% พร้อมทั้งยืนยันว่าการบอกปัดข้อเสนอเป็นไปด้วยความสมัครใจ และมีผลบังคับผูกพันตามกฎหมาย โดยจะไม่เพิกถอนคำบอกปัดข้อเสนอดังกล่าว ก็หมายความว่ามีการทำเทนเดอร์ แต่กลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่เดิม พร้อมกับคณะยังไม่ยอมขายหุ้น แต่นักลงทุนนักเก็งกำไร ก็เทรดเก็งกำไรไปแล้วหุ้น ceiling มาดูหุ้น TKT อีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2565 จากเดิมตรงนี้นะครับ แท่ง ceiling เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกา หลังจากทำ ceiling แล้วก็กราฟยังคงพุ่งแรงไปทำ high สูงสุดได้ที่3บาท22 แล้วก็ร่วงลงมาทำฐานอยู่ที่2บาท16 สตางค์แล้วก็แท่งนี้แท่งปัจจุบันในขณะนั้นก็คือ 28 ธันวาคม เป็นอีกหนึ่ง ceiling นะครับ ขึ้นไปปิดที่2บาท82 แสดงว่าหุ้น TKT ไม่ใช่ธรรมดา มีเจ้าภาพพาเดินพาวิ่ง มาดูหุ้น TKT อีกครั้งหนึ่งวันที่ 30 มกราคม 2566 นี่แท่ง ceiling พฤศจิกายน อันนี้แท่ง ceiling ธันวาคม หลังจากทำ ceiling แล้วก็ยังพุ่งต่อขึ้นไปทำ high สูงสุด3บาท18 สตางค์แล้วพักตัวลงมาที่2บาท70 ก็ทำ sideway อยู่ยังเลือกทางอยู่ว่าจะไปทางไหน แต่แท่งเทียนสุดท้ายในวันที่ 30 มกราคม 2566 เนี่ย หุ้นก็ทำทรงไปจ่อต้านที่2.96 บาทแล้ว ราคายืนอยู่ที่2.90 บาท ไปดูอีกทีหนึ่งเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ หลังจากหุ้นกำลังเลือกทางก็เลือกเป็นทางขึ้นครับ ขึ้นไปทำไฮได้เกือบถึง 4 บาท แล้วก็ร่วงลงมา แต่ก็ยังไม่หลุดฐานราคาที่2.70 บาท หุ้น TKT ก็วิ่งดีจริงๆ ลักษณะขึ้นสุดลงสุดเหมือนกันนะครับเนี่ย ในช่วงพฤศจิกายนขึ้นไปก็ลงมา แต่ว่าก็ลงมาไม่สุด ก็เด้งขึ้นไป พักตัวก็เด้งขึ้นไปแล้วก็ลงมาเกือบสุดเหมือนกัน ก็กลับมาดูราคาหุ้นณปัจจุบันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ Time Frame Quarter ดูไปแล้ว Time Frame Month หุ้นก็ยังอยู่ในขาลงนะครับ Time Frame Week ฐานของรอบหุ้นอยู่ที่1บาท99 สตางค์แท่ง Week ปิดด้วยแท่งแดงที่ราคา2.20 บาท ร่วงลงมาแล้ว 6 สัปดาห์ ใน Time Frame Day มีช่วงสำคัญหลายช่วงเหมือนกันนะครับ ช่วงประกาศงบผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ของปี 2565 ผลประกอบการก็พลิกจากขาดทุนมามีกำไรพลิกจากขาดทุน 8 ล้าน กลายมาเป็นมีกำไร 7 ล้าน ลูกศร quarter ที่ 3 ชี้ขึ้นเป็นสีเขียวถูกต้องแล้วนะครับ ราคาหุ้นก็กระโดดขึ้นถูกต้องตรงกันกับงบผลประกอบการ แต่ก็กระโดดขึ้นไปได้แค่ 2 วัน ทิ้งตัวลงมาหลุด low ส่วนแท่งตรงนี้สีเขียวก็เป็นแท่ง ceiling นะครับ ก็คือแท่ง ceiling เมื่อ 23 พฤศจิกายน 2565 คือแท่งนี้ราคาหุ้นหลุด low 2 บาทไปแล้ว ลงมาที่ฐานของรอบหุ้นในขณะนั้นที่ 1.76 บาท เมื่อทำ ceiling ก็กระโดดขึ้นไปปิดที่2.36 บาทได้ คือแท่งนี้นะครับ จากนั้นก็เหมือนกับที่ส่องมา ก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาแล้วก็มาทำ ceiling ที่แท่งนี้อีก ทำ ceiling ที่แท่งนี้เสร็จเรียบร้อย ก็ไปพักตัวอยู่ในโซนบน แล้วก็มีเจ้าภาพลากขึ้นไปอีก เกือบจะถึง 4 บาท แล้วก็มาร่วงลงในช่วงวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ครับ ขายหุ้นถอนตังออกมาพาครอบครัวไปเที่ยว Valentine Day แล้วก็ยังร่วงต่อมาอีกนะครับ สาเหตุที่ร่วงต่อมาก็เป็นการประกาศงบรายปี แล้วก็ไตรมาสที่ 4 ของปี 65 ประกาศงบเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2560 quarter ที่ 4 นี่ครับ quarter ที่ 4 จากกำไร 10 ล้าน กลายมาเป็นขาดทุน 3 ล้าน ลูกศรสีแดงชี้ลงถูกต้องแล้วนะครับ ราคาหุ้นก็กระโดดลงถูกต้องแล้วนะครับ มีการ rebound แต่ว่าก็ไหลลงมาอยู่ที่ฐานราคา2.30 บาท แล้วก็สวิงขึ้นแล้วก็สวิงลง ช่วงตรงนี้เป็นการประกาศงบไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม ไตรมาสที่ 1 มีกำไร 7 ล้าน ลดเหลือ 2 ล้าน ลบกำไรไป 69.58% ทิศทางของหุ้นก็ถูกต้องแล้วนะครับกำไรลดลง หุ้นก็ลงมาทำฐานต่ำสุดที่1บาท99 สตางค์จากนั้นก็มีเจ้าภาพทำราคาลากขึ้นไปอีก แล้วก็ร่วงลงมา ปัจจุบันก็ทำราคาอยู่เหนือฐานแนวรับที่ใกล้ราคาปัจจุบันที่สุดก็อยู่ที่2บาท18 สตางค์ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่2บาท20 ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาอยู่ที่2บาท20 ส่วนวันนี้วันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 ช่วงตลาดปิดก็ยังไม่ได้ดูนะครับว่าราคาหุ้น TKT ไปอยู่ที่ไหนแล้ว เดี๋ยวแวบไปดูแป๊บหนึ่งดูแล้วราคายังอยู่ที่เดิมครับ2บาท20 ก็เป็นนั้นว่ามาลุ้นกัน บ่ายนี้ราคาจะเลือกไปทางใด TKT ก็ดันมาอยู่ตรงกลางพอดี แนวต้านแรกก็คือ2บาท30 แนวรับอยู่ที่2บาท18 2บาท8 แล้วก็ แนวรับสุดท้ายอยู่ที่1บาท99 สตางค์ส่วนทางด้านบนถ้ามีเจ้าภาพพาเดินพาวิ่ง แนวต้านต่อไปก็อยู่ที่2บาท46 2บาท48 ดูหุ้น TKT ครับ ceiling ceiling แล้วก็มีคนพาลากพาจูงขึ้นไปตลอดทาง ตรงนี้ก็มีการเทขายทำกำไร ตรงนี้ก็แท่งเขียวยาวๆ ตรงนี้ก็แท่งเขียวยาวๆ แต่ปัจจุบันก็ sideway อยู่เลือกทางเซ็ตก็เลือกทาง TKT ก็กำลังเลือกทาง ก็แล้วแต่เจ้าภาพนะครับ ใครที่สนใจหุ้น TKT ก็ติดตามทำการบ้านเอา ก็ไปหาข้อมูลมา พอที่จะนำมาวิเคราะห์ได้แต่เพียงเท่านี้ครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่มีความปรารถนาที่จะมาเทรดหุ้น TKT ครับ ปันผลไม่มีเลย ย้อนหลัง 5 ปี ไม่เคยจ่ายปันผล ROA กับ ROE ก็น้อย EPS ก็ค่อนข้างต่ำ PE สูงมาก แต่ใครชอบเล่นเก็งกำไร ก็ต้องหาความเสี่ยงที่น้อยที่สุด คือ buy on dip แต่ถ้าหุ้นไม่ลงมาให้เก็บทำท่าทำทางจะมีคนพาไปทางด้านบน ก็มาคอยจังหวะซื้อใกล้ๆ breakout ทำการบ้านกันต่อครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ